อืม แล้วแต่เลย
เดี๋ยวกูขอไปเอาไอ้นี่ก่อนเอา น้ำก่อน กูขอน้ำ 2 ขวดเลยนะ
โอ้ยไฟ ได้ได้ได้
เพื่อความรวดเร็วพวกมึงก็ไปเอาไอ้นั่นน่ะอาหารกระป๋องอ่ะ
เบอร์นี่จะมีใครบ้างไอ้ปืนคา
ใครก็ได้
โอเคกูดากอน
กูมี MP
กูมีดากอนอฟอยู่
มี MP7 อยู่แล้ว
MP7 อย่าเพิ่งโดนแดกคนแรกนะ
จะพยายาม
<laughs> เฮีย MP7 ไม่ได้ออกเลย
โอ้ยเหี้ยแม่ง กูยังไม่ได้ควักมาใช้เลยเหี้ยกูใช้แต่คายิงเนี่ยเพราะกูจะเอาไว้ยิงต้นท้ายเกมไงกระสุนมันน้อย
อ่า
MP7 อะแม็กนึงมันมี15นัดเอง
โอ้โห
ทั้งที่ปกติมันควรมี30ไอ้เหี้ย แต่มันแรงมันยิงห้าวมันยิงแบบ2-3นัดก็ไปแล้ว เคาะเอาแต่แค่ต้องการให้ได้แค่ปืนมันรัวแค่นั้นแหละ เพราะมันคือ MP7
อ่ะกูใช้คาแล้วกัน
โอ้ยเฮียนี่มันนรกนี่หว่า
นรก
ไอ้เฮียได้ achievement ด้วย
In the hell bridge
ปืนเหลือไหมเนี่ย
เหลืออยู่ปะ
เหลืออยู่ข้างในกระบอกนึง
ก็คาไปแล้วหนึ่งกระบอก
ของว่าคามันหนึ่งกระบอกแต่รอบนี้มันมีปืนพกให้กระบอกเดียวดิ
อืม
เฮียพวกมึงปืนเยอะอย่าตายนะเว้ย
<laughs> ก็จริง
MP7 กับคาผมเจมันคากับดากอนอฟไอ้เจห้ามตายว่าดากอนอฟของสำคัญเลย
สำคัญที่อะไรบทไปแล้วรอบแรกอ่ะ
เฮีย
<laughs> ตายแล้วอ่ะ
มึงอย่าให้คนปืนน้อยเหลือร้อยเป็นคนสุดท้ายแล้วกันเฮีย
<laughs> เว้ยถ้างั้น
ปัญหาคือเวลาตายปืนไม่ drop ด้วยเหี้ยน่าเกลียดใช่ไหม
ของไม่ drop เลยอ่ะเออจริง คือถ้าสมมติว่ากูต้นตายนะแล้วมันกินเหลือคนเดียวเราแม่งโคตรกากอ่ะ <laughs> ปืนเยอะแล้วยังตายได้นี่สุดยอดละ มันคงไม่ว่าออกมาข้างนอกเนาะ
ไม่ละมั้ง
<laughs> คำว่าละมั้งแปลว่าไม่แน่ใจ
Oh no!
<laughs>
เฮ้ยมาละ
โน่นนะตรงนู้นเลยโน่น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 
ตรงไหนวะตรงนู้นตรงไหนวะแบบ โอ้วิ่งวิ่งโอ้โหวิ่ง ไม่ตาย
โดนไฟแล้ว เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ย
กระโดดกระโดดกระโดด
ลมลมลม
โดนไฟอะ
ลมไป
เฮ้ยโดนไฟกัน ไฟสองอันนะแม่งถึงจะไปอ่ะ
โอ้ยอึดเยอะอึดขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็น้องยังเต็มอีก
คา 98แบบ1แม็กยังไม่ไปเลย
หลังกระต๊อบมีไม้ไปแผ่นหนึ่งนะหลังกระต๊อบแดงเนี่ย
โอเค ไอตัวกูมีไม้อยู่แผ่นหนึ่งอะ
กูว่ามี
ไม่มีไฟด้วยมันตรงนี้ไม่มีไฟ
ล งแถวๆนี้แน่เลย
เนี่ย มาดิ
อุ้ยทันไหมเนี่ย
ตายได้ไหมลงแล้วลงแล้ว
โอเค
หนึ่งแม็กไม่ใช่หนึ่งแม็กสิ เมื่อกี้คา98ยิงหนึ่งนัดใช่ป่ะเห็นอยู่
ยิงคาก็แปดยิงไป2 นัดโดนกลางตัว2 นัดเลย ไปยืนล่ออยู่ไฟไกลๆก็ได้นะจริง
ถ้ามันลงมาหากูนะ
ๆโอ้ไฟนี้ไฟนี้หลัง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 เลยหลังเลย
ไปแล้วละไปแล้วมาอยู่แล้ว
หลังเลยหลังเลย นู่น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  กระโดดแล้ว
ลงไหม ลงไหม โอเค
ล้มล้มล้มหนาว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 
โอเคหมดแม็กแม็ก reload
เดี๋ยวนะ มึงอย่าบอกว่ามึงยิงทิ้ง
ใช่สองนัด
มันก็มีค่านะเจ
ไอ้เหี้ยเหมือนเพื่อนกูเป๊ะเลย อย่าบอกนะว่ามึงยิงอย่าบอกนะว่ามึงยิงทิ้งไอ้เหี้ยแล้วแบบ
นี่ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้ดังปุ้งปุ้งปุ้ง
แล้วแบบ แล้วแบบหัวคิวแม่งแบบเออเมื่อกี้มึงยิงทิ้งไงเหมือนเพื่อนกูเลยหัวคิวพูดเดียวแบบเดียวกันเลยเจแม่งบอกเออ2 นัดเองไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งบอกเออ2 นัดก็มีค่าไอ้สัส มึงรู้ไหม2 นัดนั้นอาจจะยิงมันมึงอาจจะยิงมันให้มันหนีไปก็ได้นะเว้ย
เหรอวะ เหี้ยโอ้โหจะฆ่าขาเลยนะ
ก็ต้องระวังด้วยนะ ขาก็แฝงก็เหลือ2 นัดสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรคาก็ยังเต็มแม็กอยู่เลย แล้วก็สุดท้าย
เราจะได้ใช้แต่ MP7 แล้วนะ
ถ้า ความคิดเดียวกับเจนะเออสองนัดอะกูยิงทิ้งอะ <laughs> แล้วกูก็เปลี่ยนไปใช้ปืนอื่นดีกว่า
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยลงไปหัวคิวเลยไอ้เหี้ย
เชีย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 
ทางนี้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 หัวคิว
ไปละไปละ
ไปไหนอะไปนู่นเหรอ
ล้ม อ่ะ
ยังไม่ไปยังไม่ไป
ล้ม
ไปละ
สองนัดได้กันนอฟ
อ้าวเหี้ย
เห็นไหม สองนัดที่มึงเคยยิงทิ้งอ่ะมึงเคย
ไม่เดี๋ยวนะมันปืนพกไอ้สัส
หมดเลยอะค่ะ98กูหมดเฮี้ยนี่
เอ้ย
stamina เออกูลืมไปหมดเฮี้ยนี่ stamina แม่งแทบจะไม่รีเลยนี่หว่า
แล้วมึงวิ่งแบบเห็นมึงวิ่งแทบทั้งวันแทบตลอดเวลา เฮ้ย ลงนู่น
ด้านหลังไอ้เหี้ยที่เดิมเลย
แล้วไฟมันก็โอ้ยไม่เสียนี่
โอ้ยโอ้ย
ตอนมันโยโย่กันดีกว่ามันกูยิงลำบากแน่ๆล่วง
เออเหี้ย ไอสัตว์ซ้ำให้กระสุนหมด
โอ้
ข่าวดีเว้ยข่าวดี
นั่นแหละ
ข่าวดีว่า
อะไรอะ
กระสุนกูเหลือ5 นัด
<laughs> นี่คือข่าวดีเหรอ
ข่าวร้ายอะ
เมื่อไอ้นี่ไงน่านไอแอมบีเนี่ย
อ๋อ
จบเลย
อืม
น่านไอแอม
ปืน
อาโม
ปืนพกแม่งแบบปืนพกแม่งใช้แม็กนึงเต็มๆเลย อืม
ไม้นั้นน่าจะเหลือเฟือ ขนาดเลือดกูแค่นี้กูยังรอดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่เลือดปัญหาตอนนี้คือ stamina ต่างหาก
เฮ้ยของกูยังเต็มหลอดอยู่เลย ผมไม่ได้วิ่งอะ
ของกูไม่เต็มไม่เหี้ยของกูแม่งแบบขึ้นโอ้ยเหี้ย
หลังบ้านปะ
โน่นโน่นโน่นหลังมึงเลยอ่ะ
เว้
มันลงมาแป๊บเดียว
ย
หัวคิวถ้ามันยังตื่นอยู่เราจะตายกันนะ โอเค
เฮ้ยไปไปก่อน
ข่าวดีเวอร์ชั่น2ว่ะ
หนึ่งนัด
อะไรอ่ะ
หมดแม็ก
กระสุนเรือนัดเดียว
กระสุนผมเหลือ3กระสุนผมเหลือ2ไอ้
ไอ้ที่นี่กูยังเจ็บอยู่เลย
เอ้ยเจความคิดมึงเว้ยเจ
อ่ะ
เหลือไว้ทำไม
แต่มึงมีแค่ปืนเดียวนะเว้ย
แม่งยิงทิ้งเลย
กูหมดตูดละตอนนี้กูไม่เหลืออะไรละหน้าตากู
แต่มึงมีแค่ปืนเดียวแต่กูมี3ปืนกูทำได้ไง เจ๋งเออ
ได้เวลาลูดแน่เหี้ย
ไหวอยู่แล้วล่ะ เฮ้ยไอ้เรื่องคนนึงมันหายไปไหนวะ
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
ไอ้ มึงนี่ไม่มีปืนมึงร่อนเลยนะเฮียอ๋อไอ้เฮียกูเพิ่งเปิดเองนะ
เฮ้ย ตรงไอ้เจตรงไอ้เจตรงไอ้เจ
โดนแดกไม่ได้กู
ไม่โดนไม่โดน อยู่ตรงไฟเข้าไปเออนั่นแหละ
เฮียขอตั้งปืนก่อนได้ไหม ไอ้เฮียโอเค
ไอ้เหี้ยแม่ง หมดแม็กเลย โอ้ MP7 กูเหลือแม็กสุดท้ายกูจะสเปรย์มันให้หมดแม็กเลยรอบ หลังเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกูกำลังไม่ดีเลย
นู่น หลัง
โชคดีพวกมึงไปละ
ล้ม เฮ้ยไม่ อ๋อเอาหมดแล้วเหรอ
นี่
ไอ้เหี้ยแต่กูต้องหมดแบบไม่รู้ตัวเลย
โอ้ยเหลือ14นัด
ได้เยอะมีคาอยู่มีคาอยู่ แต่ปืนพกอีก20นัดโอ้กูโคตรประหยัดเลย
ต้องไปติดที่ว่ายิงกระสุนทิ้งกัน
เอ๊ะตรงนู้นมีแสงไฟไปแล้ว
ปาร์ตี้เนี่ย
เปิดพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ชนะแล้วเนี่ย
สบาย
ชนะแล้วเฮ้ย ยิงทิ้งเลย
ที่เหลือเนี่ย
นี่ไงมีไม้อยู่ไอ้เหี้ยไม้โคตรเหลือเลย <laughs> รอบนี้ไอ้เหี้ยไม้โคตรเหลือ